เอาล่ะวันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์ของโดดร่ม BR Solo กันอีกแล้วนะครับผมว่าก็วันนี้นะครับ เราจะเอาเอ่อปืนแต่งเนี่ยที่เป็น P เก้าสิบ กับดาวกูนอฟเนี่ย ไปเป็นปืนแต่งโดดร่มกันนั่นเองนะก็ของแต่ง P เก้าสิบ นะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ แล้วก็ดาวกูนอฟนะครับผม แบบนี้นะครับผมปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะผมถ้าเราเล่น map โดดร่มเนี่ย Blackout นะครับเอ้ยไม่หาทีมเดี๋ยวกดโซโล่ โอเค ถ้าเรา เล่นโหมดโดดร่มใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมนะผมว่า เราจะเล่นแบบ real time นะครับแต่มีการตัดนิดหน่อยนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะผมแล้วก็แล้วก็คลิปมันก็จะเงียบๆหน่อยนะผมเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยเสพความเป็น BR ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ เอาล่ะเรามากันแล้วเดี๋ยวเราไปลงตรงนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปลงตรงนี้ลงตรงนี้ โหไกลอยู่นะ เกือบสุดแมปอะ <laughs> มันคงไม่มีใครลงกับเราหรอกมั้ง เนี่ยเหลือสี่สิบสามคน เอ่อมันคงอยู่ตรงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ต้องรอให้เลยไปอีก โอเคเจอละ ไปโดดเลย โอ้โหถึงป่าวะ ถึงว่าพวก ถึงแหละต้องถึงแล้วนะ โอเค ไปตรงไหนดี ฟาร์มตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆ เฮ้ยหรือไปตรงนู้นดีวะ ไปเรือเดี๋ยว ไปเรือเดี๋ยวหรือไปตรงนี้ดีวะ ไปเรือแล้วกัน โอ้ไกลไปปะวะ <laughs> มันน่าจะไกลไปแน่เลยอะ อ้าวมีคนเพิ่งโดดลงด้วยอะไรวะ งั้นเอาตรงนี้แล้วกันนะใกล้ๆดี กลัวฟาร์มช้านะครับ กลัวฟาร์มช้าแล้ววงมันบีบนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟาร์มตรงนี้แทนแล้วกันนะ ไม่มันเครื่องบินบินช้างวะเนี่ย เออลงลงลงจอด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  เครื่องบินอย่าอย่าระเบิดนะพวกเออขอบใจมาก โอ้โห แค่นี้มึงต้องกางปีกเหรอ เอาเก็บมาดิ โห อ่ะโดน โอ้ เอ็ม สิบสาม เว้ย แต่ว่ารอบนี้เรามาเล่น P เก้าสิบ นับ เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เล่นปืนกลนะ เอ้ย เราไม่ได้เล่นปืนแบบ พวก เอ อาร์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย P ไอ เอ็ม สิบสาม เราจะไม่เก็บนะครับ หมดแล้วอะ ฮะ หมดแล้วจริงๆนะ เอ๊ะ โอ้โห เป้าโคตรสั่น โอเค ในนี้มีอะไรหรือเปล่า เอ เค เราหาเหรียญอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือหาเหรียญอย่างเดียวนะครับ เหรียญใส่ปืนสไนป์อะ ไม่มีเลยอะ ไม่มีเลย โอเค ต้องไปเอา airdrop แล้ว ฝั่งโน้นนะ ไปแล้ว airdrop พวก เอ้ยฉันมาแล้ว airdrop ลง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  จอดให้มันดีๆนะ เออเออเออ โอ้โห ของ เหมือนรู้สึกแบบ <laughs> เหมือนจะดีอยู่นะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เราได้มาชิ้นเดียวเอง โอเค เราไปเอาที่อัปเกรดอันนี้ก่อนนะครับ เลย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  เออ ตรงนี้มีของ โอเค มีมีมี โอเค airdrop ตกนู่นนะครับ เอ้ย ว่าไงบอท ฮ่าฮ่า เอ้ยมาแล้ว airdrop หวัดดี โอเคได้ละ เราก็ไปเอา โอ้ย บินชนต้นไม้ ไปเอาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ โอเค เราได้มาแล้วเดี๋ยวก็ไปฟาร์มต่อนะครับ เราไปฟาร์มข้างบนต่อนะ ตรงนี้ตรงนี้
Airdrop incoming.
โอเค มาฟาร์มเอาเหรียญนะเผื่อแบบ เจอเหรียญดีๆ
Airdrop has been delivered.
โหไม่เจออะไรเลยเหรียญ โอ้ยบอทบอทบอทอย่าให้บอทยิงเราแบบ อย่าให้บอทยิงเราใกล้ฮอนะเพราะบอทยิงฮอแรงมากนะผมบอทมันจะชอบยิงฮอก่อนนะ โอเคบอทเดินมาฝั่งนี้ สวัสดีพวก โอ้ยได้นี้เว้ยดีดีดี
Chip terminal is almost ready.
โอ้โหไม่มีอะไรเลยเข้าหมดทุกบ้านแล้ว <laughs> เฮ้ยมีคนเอา airdrop ตรงนู้นไปแล้วเว้ย โอเคเรามาดูดีกว่าว่าต่อไปเราจะเล่นตรงไหน อืม
The safe zone is collapsing.
ผมว่าเอาเอาเราอะไปจอดไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม น่าจะดีกว่านะ ไม่รู้วงบีบตรงไหนเอ้ยเล่นตรงนี้ดีกว่า สวัสดีบอท เออ เฮ้ยจะให้บอทยิงยิงฮอเราไม่ได้ครับ โอเคโอเค โอ้ยได้เพิ่มความจุกระสุนไป โอเค โอ้โห วงเล่นตรงนี้ พระเจ้า เอาเอาฮอไปจอดนี่ดีกว่า <laughs> เอาฮอไปจอดไว้ในหลุม
Airdrop incoming.
น่าจะโอเคสุดนะ เนี่ยต้องเอาฮอจอดไว้ในหลุม เฮ้ยไอ้บอท
Incoming.
โดดออกแม่งเลย หึ แม่งหลายตัวเอาด้วย โอ้มีคนอยู่ที่เดียวกับเราเว้ย โอ้โดนโดน เฮ้ยข้างบน อ๋อบนนู้น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคดีที่มันมีบอทเยอะนะครับ โอ้ แม่งเอ้ย ยังหาเจออีก เฮ้อ อ่าแล้วไอ้บอทนั้นยังยังอยู่อีก ไอ้บอทที่มันยิงฮอเราตอนแรกอะ เอาสไนป์ยิงแล้ว เฮ้ย เออตายเหอะ แม่งกี่ตัววะเนี่ย เฮ้อ เดี๋ยวจะผ่ายวงก็มาบีบที่ฮออีก โอเคขอบใจมาก ปิดประตูไว้เลย วงเล่นไหนอะ โห โคตรสวยฮอฮอโดนโดนวงบีบยังฮอ เอ๊ะ
Five players.
พอโดนวงบีบไปแล้วอะ ผลแล้ววงแรงด้วยบอกให้ เล่นยากละอ๋อบ้านข้างหน้าเล่นได้เนี่ย บ้านตรงนี้บ้านตรงนี้ เราอยู่บ้านตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้เล่นได้นะ
Airdrop incoming.
เอาเปิดประตูเองอีก
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
เปิดประตูเข้ามาดิโดนแน่ ไอ้สองตัวเนี้ยแม่งบอท
The safe zone is collapsing. Void Walker activated.
อ๋อต้องเล่นบ้านหลังนี้ว่ะ
Only two players left. Almost there.
โอ้โหโคตรวัดเลยครับผม <laughs> โคตรวัดละ อีกคนนึงอ่ะมันมันอยู่ข้างหลังไอ้นี่เว้ย ถ้าเราปีนไปเราจะเป็นเป้านิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่นี่ดีกว่านะ เนี่ยปะเนี่ยมันอยู่ข้างหลังกำแพงเนี่ยแหละ เอาเอา อ้าว บอทเหรอ <laughs> เย้ ในที่สุด เราก็ได้ที่หนึ่ง สักทีนะ เยี่ยมไปเลย อ่ะโอเคนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยถ้าหากชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดต้องติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอหนุกหนาน นะสำหรับคนที่ชอบสไตล์โดดร่มอย่างนี้ก็ นะ น่าจะอิ่มเอมกันอยู่นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่กับ part หน้านะครับผมว่าจะเป็น อะไรกันต่อนะครับแล้วค่อยมาสนุกกันใหม่กับ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย